ผมก็ได้เสียบพ่วงทรงเชงเรียบร้อยนะ โคตรทรงเชงอ่ะบอกเลย โอ้โห
เพลงดังน้องฟังอยู่หรือเปล่า ฟังเสียงเบาสักฮิตตาสาวเอ๋ยคนไร้คู่ขาดชูชื่นชมเชย มาเอื้อน
สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับช่องพี่เขื่อนtgนะครับในเกม Trucker of Europe 3 นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการซื้อพ่วงนะครับ ไว้วิ่งงานเองนะครับ เราจะซื้อพ่วงยังไงก็ไปดูกันเลยครับผมคลิกสองขีดขวาบนเลยครับ นะ อ่าแล้วก็กดที่คำว่า Trailer นะฮะรูปน้ำมันเนาะ มีเด็กขอมาไงนะก็ทำอีกครับ แล้วก็กด Trailer Dealer ครับ นี่เห็นไหมปุ๊บ แล้วก็จะมีพ่วงหลายแบบให้เราซื้อเลยนะฮะ นี่ ผมจะซื้อพ่วงทรงเชงวันนี้แบบขอพ่วงทรงเชงนั่น โอ้ยมี oversize ด้วยเว้ย อันเนี้ยอันเนี้ยสุดยอดใหญ่มาก ใหญ่เตอไปพวกนี้นะ แต่ไม่ไหวครับซื้อไม่ไหว เดี๋ยวเอาอะไรดีวันนี้ทรงเชงไงเดี๋ยวเอาพ่วงทรงเชงแล้วกัน อยู่ไหนแล้วสีฟ้านี่พ่วงทรงเชงครับผม นะฮะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีหน่อยเพราะรถผมสีแดงเนาะ รถผมสีแดงขอสีแดงเลยนะ แล้วก็ล้อก็แต่งสักนิดนึงครับ ให้มันยุบเข้าไปข้างในแล้วกัน ข้างในสีอะไรดีสีแดงต้องคู่กับสีเหลือง ใช่สีเหลืองนะฮะ โอเคไม่มีอะไรแล้วเนาะ เส้นล้อไม่ต้องมีนะฮะ โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็แต่งเสร็จแล้วเนาะ นะครับแล้วก็กด confirm เลยครับ นะครับพวกนี้นะครับราคา หนึ่งหมื่น นะครับเดี๋ยวเราจะกดซื้อกันเลยนะฮะ หนึ่งหมื่น ปึ๊บแล้วก็กดได้ yourself ครับแล้วก็เลือกไปที่สล็อตเมืองที่เราต้องการนะครับผมจะเลือกไปที่ซูริตเนาะซูริต slot one โอเคครับ assign ครับ และตอนนี้นะครับพ่วงก็จะมาอยู่ที่เมืองซูริตแล้ว นะฮะ เราจะมีวิธีการรับงานยังไงนั้นเดี๋ยวผมสอนอีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้เราคลิกขวาบนครับแล้วก็กดคำว่า trailer เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็เลือก trailer ที่เราต้องการครับแล้วก็กด drive เลย yes โอเคครับตอนนี้ครับเทรลเลอร์มาอยู่ข้างหน้าเราแล้วนะฮะ ให้เราถอยไปเสียบไปเลยครับ นี่ โอ้ถอยถอยถอย โอเคโอเคถอยถอยถอย ปึ๊บเดี๋ยวนะเกิดมาเสียบไปเลย นี่นะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้เสียบพ่วงทรงเชงเรียบร้อยนะ โคตรทรงเชงอ่ะบอกเลย โอ้โห นึกไม่ออกไม่ใช่นึกไม่ออกบอกตู้เทรลเลอร์นะฮะคันนี้ เดี๋ยวเรานะครับจะวิ่งไปรับงานกันเลยนะ อ๋อประมาณนี้ครับโอ้สวยมากเลยอ๋อเราจะไปรับงานกันเลยไปนะฮะเดี๋ยวเราต้องไปวิ่งที่จุดรับงานก่อนเนาะ นะครับ อย่ารถอย่ามานะรถอย่ามานะ อีเร็วโคอย่างเร็วอ่ะพอพ่วงเปล่าอย่างเร็วอ่ะ แวน โอเคครับเข้าไปเลยฮะ และให้เรานะครับคลิกขีดสองขีดขวาบนครับ แล้วกดคำว่า get cargo ครับผม ให้เราเลือกรับสินค้านะจะเอาสินค้าไปไหนนะฮะ มีหลายอย่างนะครับ medical waste fruit beverage นะฮะนะ ไซยาไนด์ก็มีไอ้เชี่ยยาพิษ can food เออเอาใกล้ๆแล้วกัน เอาแบบฟู้ดแล้วกันนะฮะรับพ่วงอาหารเนาะ และให้เรานะครับขับรถเข้าไปที่ช่องจอดนะครับนะ มันจะมีให้ skip parking ครับก็กด auto เลยนะฮะ แล้วกด skip ได้ฮะ นี่ครับตอนนี้ครับเราก็ได้งานมาที่เรียบร้อยนะครับผมนะฮะนี่เป็นไงพ่วงอาหารนะฮะนี่ก็ประมาณนี้นะครับนะแล้วเราก็สามารถขับรถได้ปกตินะนี่แล้วก็วิ่งไปส่งตามภารกิจได้เลยนะครับนะ สวยมากเลยนะฮะ โอเคครับทุกคนนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ subscribe เพื่อนนะครับสำหรับนี้ครับพี่เขื่อนก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีก่อนสวัสดีครับร้อยแรงน้องเอ้ยวู้
อย่าลืมบ้านทุ่งอย่าลืมผักบุ้ง ริมคลอง อย่าลืมลูกว่าริมนอ อย่าลืมลองกอง เมืองใต้ น้ำชุบแมงดา อย่าลืมพุงปลาอย่าลืม